วัด วัด เฮ้ย นี่ดู นี่พี่น้องตั้งอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ยดอกงาม โอ้ย โอ้ยฟังให้ฟังให้ นี่ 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 เฮ้ย นี่ โอ้ อยู่ข้างใน โอ้ นี่นี่ อยู่ในนี้ นี่อีกพี่ข้างหลังนี่เจ้า พี่ข้างหลังนี่ว้ายอยู่พี่ พี่ พี่พี่น้อง สวัสดีตอนเช้าเจ้า พบกับแพ้ ฮัก..บ้านนาเจ้า เจอกับบรรยากาศในป่าเจ้าเนาะวันนี้เข้าป่าหาเห็ดจีเก่าเจ้านะ มากันหลายคนก็เดินเจอกันกระแพงนะเจ้าเนอะประมาณหรือเปล่านะเจ้า กำลังมาถึงบรรยากาศ น้องได้ข่าวว่าเห็ดระโงกออกไปลุ้นกันเจ้า เจอแล้วจอดดอกแรกเขา ระโงกเหลือง ไข่ โอ้ยไข่เห็ดระโงก ระโงกเหลืองเจ้า ระโงกขาวเจ้าโอ้กำลังเริ่มมองด้วยพี่น้อง นั่นก็ ประมาณนี้ ปลาขี้หิน ว้ายแมงตะขาบเยอะก็ เอ๊ะแมงไงกันก็แมงปองเจ้า นี่
อันตรายนะ
น่าใช่
เก็บข้างบน
เนาะ นี่เพ่เจ้าเพ่
<laughs> ตีกระบาล
อีกสองดอก ดอกใหญ่พี่น้องเลย เห็ด นี่ ดอกน้อยๆ เนาะ โอ้ยเห็ดบานเจ้า
เขาก็เมาเนาะ
ถ่ายกับ
เสียดายนะ
เจ้าเห็ดบานวันนี้แพงเว้นก่อนนะเจ้าเนาะเห็ดบานเว้นเพื่อจะมันบ่ทำลายเนาะเพื่อจะไม่มาทีหลังเป็นกิน นี่ น่า ดอกเจ้า 3-4 ดอกก่อน ไข่ นี่อีกสอง ว้ายพี่ เฮ้ยมือนี่หลายดอก สามดอก นี่เราเจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวเอาหินออกไป ขาว กำลังมาเจ้า นี่ จะดูกันนะไว้
เต็มเลยเนาะ
กี่ดอกวะ
หลายดอกอยู่
4 5 6ดอกเจ้า มา เก็บกันเนอะ ไปใต้หินเด้อหน่อย ลึกกันนะเจ้า ลึกมาก อีกดอกนึง นี่เจ้า ขออภัยนะเจ้าเสียงมีดกระทบหิน ออกจากเพื่อนเนาะ นี่เลยดอก หลังขาว เฮ้ย อ้าวปาดยากแน่เด้อ ดู งามเลยเจ้า เห็ดผึ้งเจ้า โอ้ ไม่ได้ ให้ดอก ดอกงามเลยเจ้า นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอกงามมาก เห็ดผึ้งหัวหยองนะเจ้าเนี่ย แกงหวานหวานเด้อ เนี่ยตรงนี้เจ้าตรงนี้ข้างหลังนี่อีก เนี่ยข้างในเจ้าไหน มีอีกไหมมีอีกไหม นี่เจ้า ดอกกำลังงามอยู่นะบัตันได้เท่าเด้อเจ้า เจอไข่เจ้าสาม ไข่ เสียงหินเนาะ ฮะแล้วหกเหลือง นี่สิ นี่ แฮมนี่แฮม อุ้ยน้องกำลังออกเจ้า คิดว่า น่ากำลังเริ่มเห็ดระโงกนะ ยังบ่หมดยังบ่หมด หาแก่นเลยเจ้า ตายฮะ ดู เลยนี่ โอ้ ยังอยู่ข้างถนนเด้อ ไอ้เดี๋ยวก่อนเด้อ นี่นี่ นี่ นี่ นี่ไปมันไป เก็บบ่หมด นี่ ดู เฮ้ย ดอก ตรงนี้ได้กว่า นี่เป็นรา นี่เป็นเขี่ยไปกี่เอาเลยเนาะ เจอเห็ดเพาะเจาะนี่ คืนนี่แก่น
เห็ดเพาะหนัง
สองแก่นเป็นเพาะหนังเลยนี่นี่นี่คนนี้ ช่วงนี้เจ้า นี่ เห็ดระโงกนี่เจ้า งาม ดอก งามงาม ดิ ไปละ นี่ โอ้ยดอก ได้เลย โอ้ยพอเถอะพี่น้อง โอ้ เจ้า กำลังจี นี่ งามมาก เป็นเงาเลยอะ เขี่ยอยู่ใต้ใบไม้เจ้า ได้ก่อน ได้แล้วเจ้านี่ เข้ามาตอนนั้นเนาะตอนสูงๆนั่นนะ
ดี
กินได้อยู่เลย
งาม
นี่ ป๊าด โอ้ย นี่ ดอกนะ จุ่มเลยเจ้า เนี่ย ดอกไหน ดอก เห็ดผึ้งข้าวหัวหยงนะเจ้า อันนี้แก๋งหวานๆ เลย แก๋งลำๆ เลยเจ้า นี่สามดอกเจ้า ใต้ใบไม้ ก่ำลังเริ่มเจ้า นี่ ตั้งนี่เนาะ โอ้ย เอาไปไหนเนี่ย นี่จ้ะ นี่พี่น้อง ตั้งนี่ อุ้ย ดอกก่ำลังจุ่มงามๆ เลยเจ้า อุ้ย น้องกิ๋น ขอเด้อ ดอกงาม สวยๆ โอ้ย โอ้โห พี่น้อง นี่อีกดอกนึงเจ้า ได้ก่อละพี่น้อง โอ้ บ่ได้ไม่เป็นไรเจ้า ไปนี่ นี่ นี่ ว้าว เฮ้ย ว้าว เห็ดผึ้งข้าวน้อยนะเจ้า หรือว่าเห็ดผึ้งหัวหยองเนาะ บางตี้ฮ้องเนาะ จะได้เจอต๋อนตูมแบบตูมน้อยๆ กันเนาะ เหมาะนะเจ้า มีอีกไหม อีกดอกนึ่งเจ้า เดียว ไม่ก็มีนะเจ้า นี่ ดอกน้อยก็มี กี่ดอก โอ้คอหัก ฝนมันตกเจ้าเฮ็ดจะอมๆน้ำนะเจ้านี่นี่อุ้ยดอกนี่งาม นี่เห็ดผึ้งตองเอ้ยเห็ดผึ้งตองเจ้า ความจริงมักเกิดเป็นหมู่ใหญ่ๆนะ นี่ดอกนี้ นี่ก็ได้เพื่อน โอเคเจ้า ใบไม้ค่อนข้างหนาเนอะ ใช่ นกยูงนกยูง แล้วมีดอกเดียวกัน เนาะ เนาะ อยู่ใต้นี่เจ้าที่ดอกเดียว โอ้ยตอนนี้ถือว่างามเลย แข็งที่เจ้า เฮ้ยเย็นแต่ไกล ว้าวเฮ้ย เฮ้ยดอกงาม นี่ กระจาย ดอกน้อยๆ เอาไว้เนาะแกงลำ นี่ดอกน้อยก็มี ได้เป็นลามึง โอ้ย โอ้ยฟังนี่ฟังนี่ นี่ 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 เฮ้ย นี่ ดอกนะ โอ้ย อีก ดอกน้อย เอาไปเถอะ อุ้ย หน่อย ดอก หามาก ว้ ด เฮ้ย เฮ้ย จุ่มนี่ ดอกน้อยก็มีอยู่นะ นี่ น้องบาด โอ้ อยู่ข้างใน โอ้ เป็นหมู่ใหญ่ๆ เลย ดอกนี้เปื่อย ต้องคัดเจ้า โอ้ย เสียดาย ถ้าฝนบ่ตกตะคืนน่ะ มันจะจับพอดีอะ เนาะ ค่อยๆ กำ มันเบา นี่ โอ้ย ไปเลย ปัดเถอะไปหน่อย ได้หรือเปล่าดอกนี้ ได้อยู่ ได้อยู่ ฮ่า เจ้าไปดูเอ้ย ดู ดู นี่ ดอกงามๆ เลย เนี่ย นี่ เอาฝั่งไหนวะเนี่ย ไปเด้อ นี่ โอ้ย ทำไม ต้องรุ่นนี้เหมาะเจ้า รุ่นตี้แดงกำเนี่ยนะ โอ้ย นี่เป็นรา เสียดาย โอ้ ตรงนี้เปื่อยแล้วนี่ นี่ นี่ โอ้ย โอ้โห แกงหวานๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่นะ จ้ะ เอาใหม่มา โอ้ย เป๋นกำ เป๋นกำเจ้า เฮ้ย ตรงนี้เจ้าปี้น้อง อุ้ย ออกเจ้า นี่ ตันนี้ดอกนึง ดอกเดียว ว้าย เฮ้ย ปี้น้อง เห็นแดงๆ เจ้า เห็ดผึ้งนกยูง ดอกนึ่ง อื้อหือ ดอกสวย ตรงนี้ เอ๊ะ ตรงนี้ดอกเดียวนะ ดอกงามๆ เลยเจ้า ไปเนี่ยมีสองดอก ดอกนี่ นี่ นี่ อยู่ในนี้ นี่อีก พี่ ข้างหลังนี่เจ้า นี่ข้างหลังนี่ ว้าย อยู่พี่ พี่ พี่ พี่น้องเอ๋ย จะเหยียบใส่ก่อนนี่ จะเหยียบใส่ก่อนนี่ นะ อยู่นี่ไง ว้าย สวยๆ ดอกแบบงามเลย ว้าย นะ ตรงนี้สี่ดอกเจ้า อยู่ตรงไม้นี่ ดอกงามเลยเนาะ ตรงนี้อีกสาม นี่อยู่กับเป็นเงาเลยเจ้าเนี่ย อยู่เป็นเงาเลย หมู่นี้หมู่เดียวเห็ดนกยูงเจ้า ดู ดอกงามมาก มัน นี่เห็ดผึ้งชาดเจ้า สามดอก มักจะเกิดพร้อมกั๋นแบบเห็ดผึ้งนกยูงนะ ผึ้งแบบนี้ ผึ้งชาด ขาบ่ค่อยลำเน่อ ตัดขาออกเยอะหน่อย นี่ บางตี้ก็ฮ้องเห็ดผึ้งนกยูงนะเจ้า แบบนี้นะ นี่ แยกกั๋นหาเจ้า เห็ดหยังจิ๋ว ผึ้งข้าว นี่ นี่ดอกน้อยเจ้า บ่ได้ ปลาเปื่อย โอ้ ดอกสวยอยู่ โอ้ย นี่ก่ำลังน้อยเจ้า ก่ำลังเริ่มออก ก็มี เนี่ย เอาดอกนี้ เอาจะได้นี่ ดอกนี้ นี่สาม ข้างบนนี่ก็มีเจ้า เหมือนจะฝนตกเจ้า โอ้ย จุ่ม ดอกงามๆ อยู่เจ้า สามสี่ดอก เหมือนจะนอนอยู่นี่ ว้าย นอนอยู่นี่เจ้า ดอกนึง นี่อีกดอกนึง โอ้ ดอกนี้ นี่ค่ะเจ้า ดอกนี้ โอ้ ดอกนี้ก่ำลังงาม เห็ดออกห่างๆ เจ้า จะเป๋นโม่งเป๋นจุดเป๋นจุดไปนะเจ้าเน่อ นี่ เห็ดผึ้งข้าวนี่ ดอกนี้ ดอกนี้งามเจ้า มีอีกก่อ โอ้ย ดอกนี้ โอ้ย งาม ตัดออกเยอะหน่อยนะเจ้าเนาะ ตี้กิ๋นตี้ดอกเจ้า ดอกนี้ จุ่ม ดอกบาน อีกดอกนึง ได้กั๋นละเจ้า ดอกนี้ นี่ อุ้ย ดอกนี้นะ ปอดเปิดไป โอ้ย มีเห็ดถอบแก่จนนะเจ้าเนี่ย เป๋นดอก เป๋นดอกเลยอะ เฮ้ย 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 ใจ้ปะล่ะ กี่ดอก สองดอกเจ้า นี่ดอกแฝด อีกดอกนึง อยู่นี่เจ้า ปี้น้อง แพงเหยียบ เหยียบใส่ แบบว่าใบไม้หนามมากเลย เฮ้ย นี่ใจ้ก่อล่ะ นี่ ดอกใหญ่ๆ ยังมีแต่เห็นอยู่เจ้า นี่สองดอก อุ้ย ว้าย มี โอ้ พี่น้องเฮ้ย เนี่ย น่ะ นอนแอเล่เนี่ยนะเจ้า โอ้โห ดอกเดียวนะ จะนี่แต่ดอกนี้งาม แข็งๆเลย โอ้ยนี่ กำลังสวยเจ้า โอ้ยนี่เจ้า ดอกนึง โอ้ยอันนี้เป็นเห็ดผึ้งตองนะเจ้า มันก็ ดอกน้อยๆกำลังออก ดอก สองสามดอกโอ้ยเป็นเงาเลยอ่ะ เป็นเงาเลยเจ้า หนึ่งดอกเจ้า ดอกนี้ ทางนี้ดอกอ้วนนี่นะเจ้า เฮ้ยเดี๋ยวเจ้า นี่พี่ไหมพี่จะเห็นนั่นน่ะนั่นสามดอก เจ้า นี่ ไปฟังนี่จ้ะพ่อ เฮ้ย ฟังนี่ฟังนี่ นี่อีก นั่น สามดอก นี่สวยๆเลยเจ้าดู โอ้เจ้านี่ เปื่อย นี่ สองดอกนี่เจ้า นี่อีกสองดอก ใกล้กัน ได้หรือเปล่า โอ้ยหาไปหามาเจ้าเกือบเต็มตะกร้าใหญ่แล้วนะเจ้าเนี่ย ดู เน้นๆนะเห็ดผึ้งเข้าทั้งนั้นเลยเจ้า นี่เห็ดผึ้งนกยูงเห็นน้อยนี่โอ้ยพี่เนยเขาเนาะ ใช่หรือเปล่า เปื่อยหมดเจ้าเนี่ยเปื่อยหมดเสียดายมาก โอ้ ใบไม้มันหนาเนาะโอ้เห็ดเป็นราเจ้านี่ ตัวนี้เป็นราเด้อเพนจะเอากระดอกมันนะเจ้า นี่เอาละเจ้าเนาะก่อนกลับบ้านเจ้าเข้ามาดูผลงานการหาวันนี้ก่อนนะเจ้าดูของแพงก่อนนะเจ้าบัเต็มตะกร้าดีนะเจ้าเนาะตะกร้าใหญ่เดี๋ยวเปิดละจัน <laughs> นะได้เห็ดผึ้งข้าวนะเจ้าเนาะส่วนมากก็จะเป็นบานเจ้าเห็ดผึ้งชาติแล้วก็เห็ดผึ้งนกยูงนะเจ้าเห็ดระโงกได้เห็ดน้อยนะเจ้าเนาะนะอันนี้ของบ่าวไทยบ้านนะเจ้าเห็ดผึ้งข้าวเลยเจ้านี่
ดอกงามๆเลยครับผม
ดอกงามๆเลยเจ้าเนาะ นี่ของน้องสาวเจ้าเนาะก็จะเป็นเห็ดผึ้งเห็ดระโงกอุ้ยสะออนเห็ดระโงกดอกใหญ่ๆเลยเจ้า มาหาสองป่านะเจ้าเนาะป่าแรกเข้าไปแต่กี้ป่าแรกที่เข้าไปเป็นเห็ดระโงกเจ้าแต่มันบ่ค่อยมีบ่หลายนะก็เลยลองมาดูป่านี่นะตอนแรกก็ตั้งใจหาเป็นเห็ดระโงกมาเจอเห็ดผึ้งก็ถือว่าหมานขนาดเลยเจ้าเนาะ
มืดมาแล้ว
อ่ะมืดตอนนี้ก็เริ่มมืดเริ่มยังมาแล้วเจ้านะเอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
ฝนตก สวัสดีครับ
ก็ถือว่าหมานเลยแหละ
มัน
นักเลยนะเจ้าเนี่ย
ได้หลายเติบ
นะเห็ดมันดอกน้อย